อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาสอนนะครับวิธีตรวจสอบนะครับ รายชื่อนะครับ ผู้มีรายได้น้อยนะครับ ที่ประชาชนนะครับได้ไปลงทะเบียนกันไว้นะครับที่ธนาคารนะครับที่รัฐบาลได้แจ้งไว้นะครับว่าให้ลงทะเบียนนะครับที่ไหนที่ไหนยังไงนะครับ เช่นธกสนะครับ หรือว่าธนาคารออมสินนะครับ หรือว่าธนาคารอื่นๆนะครับ ที่ทางรัฐบาลได้แจ้งไว้นะครับ อ่าแต่ว่าช่วงนี้นะครับ เขาก็เริ่มได้จ่ายตังเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่าน หรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับรัฐบาลนะครับ อ่านะครับ เขาก็จะแจ้งไปนะครับว่า ถ้าเกิดใครมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วนะครับ เช่นนะครับ มีบัญชีที่เราเดินบัญชีอยู่นะครับ มีความเคลื่อนไหวของธนาคาร อย่างเช่น ธนาคารออมสินอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปิดนะครับ เขาก็จะเอาเงินเข้าบัญชีนะครับ ของธนาคาร เช่น ธนาคารออมสินนะครับ ก็จะเข้าให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ธกสนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ เขาก็จะเอาเข้าบัญชีที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ล่าสุดนะครับ หรือบ่อยที่สุดนะครับ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เปิดบัญชีครับ ต้องรีบไปเปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีเลขที่บัญชีนะครับ อ่า มันก็จะได้รับตังค์ครับ ช่วยเหลือหรือว่าตังผู้มีรายได้น้อยนะครับ มันก็จะเข้าช้านะครับ ก็จะเสียโอกาสนะครับนะครับ อ่า ทีนี้นะครับจะมาสอนวิธีตรวจเช็คนะครับ อ่า ว่ามันผ่านไม่ผ่านยังไงนะครับ ได้เงินหรือยังนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ เบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเข้าที่ Google Chrome นะครับ นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็พิมพ์นะครับ นะครับ อันนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ มันเลยไม่ค่อยนิ่งครับ ครับ พิมพ์เข้าไปว่าตรวจสอบผู้รายชื่อผู้มีรายได้น้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ นะครับ พิมพ์คำว่าตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมันมีคนค้นหาเยอะนะครับ หรือว่าเราเคยค้นหาไว้นะครับ มันก็จะชื่อขึ้นชื่อว่าตรวจสอบรายชื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับ เพราะว่ามันมันค้นหาบ่อยนะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ มันก็มีหลายเว็บนะครับ ให้เรากดดูนะครับ บางเว็บก็กดเข้าไปก็ค้างนะครับ บางเว็บก็ตรวจสอบได้นะครับนี่ครับเราจะเข้าไปตรงนี้นะครับอ่านี่ครับ ตรวจสอบรายชื่อนะครับ เอาตรงไหนดีนะครับ ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือได้แล้วอ่าลองดูตัวนี้นะครับอ่านี่ครับ มันเข้าได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันเข้าได้มันจะมีลิงก์อยู่นะครับลองดูนะครับ มันไม่รู้มีลิงก์หรือเปล่านะครับถ้ามีลิงก์ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีลิงก์แล้วก็ออกใหม่นะครับ ครับมันยังไม่มีลิงก์นะครับ ต้องดูลิงก์นะครับ ที่เขาให้มานะครับ อันนี้มันไม่มันไม่มีนะครับก็ต้องกลับไปใหม่นะครับ บางทีเว็บมันต้องการคนดูหรือว่าอะไรบางที เข้าไปมันก็ไม่มีนะครับ นะครับ ลองกระปุกนะครับอ่ะลองเข้าไปที่กระปุกอ่ะลองดูนะครับ ถ้ามีลิงก์เราก็เข้าไปนะครับนะครับ ครับอ่าลองพิมพ์เข้าไปนะครับหรือว่ากดเข้าไปนะครับ ถ้ามันมีแล้วก็ เข้าไปดูตามลิงก์เลยนะครับ มันไม่มีนะครับ ดูเข้าตรงไหนนะครับก็ต้องออกไปก่อนนะครับ พอมัน บางทีเขาก็ไม่มีลิงก์มาให้นะครับออกไปก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ ช่วงนี้กดไปที่ไหนมันก็ขึ้นนะครับ คำว่าตรวจสอบนะครับ อันนี้ตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับอลองกดเข้าไปดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมเคยเข้ามาแล้วบางทีมันก็เข้าไม่ได้นะครับ ค้างนะครับ มันไม่ให้เข้านะครับ เอาใหม่นะครับ เอาที่ผมเคยเข้าบ่อยๆแล้วกันนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ ตรวจสอบรายชื่อนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Z C W O B Y นะครับ อ่านะครับ มันจะมีลิงก์ให้นะครับนี่ครับ แล้วก็พิมพ์เลขประจำตัวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมทดลองนะครับ พิมพ์เลขประจำตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะบังไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กรอกไปนะครับ แต่ผมจะบังไว้นะครับเพราะว่า บางทีญาติพี่น้องมาให้ตรวจสอบนะครับบางทีอาจจะเป็นความลับนะครับ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ สมมติว่าเราจะกรอกนะครับ เลขบัตรประจำตัวนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะลองกรอกเล่นๆก่อนนะครับ สมมติสมมุตินะครับเรากรอกแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับเราก็กดไปที่ค้นหาแบบนี้นะครับแต่อันนี้เป็นเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่เลขจริงครับ อ่ามันก็ ให้เรากดตรงนี้นะครับค้นหานะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาว่าผ่านไม่ผ่านเงินเข้าไม่เข้านะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะกรอกเลขจริงๆครับแต่ผมผมขอจะปิดปิดเลขไว้นะครับนะครับเพื่อเป็นความลับนะครับแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่ผมได้กรอก เลขนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาฝากผมตรวจสอบนะครับหรือว่าญาติพี่น้องที่ฝากตรวจสอบนะครับพอเรากรอกเสร็จนะครับเราก็ให้กด ค้นหาตรงนี้นะครับนะครับปึ๊บนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้นะครับอ่าเขาบอกว่านะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่เข้ามาให้ผมตรวจดูนะครับอ่าตัวนี้นะครับที่เขาฝากมาให้ตรวจนะครับเขาลงทะเบียนไว้ที่ธกสนะครับเมื่อวันที่อะไรนะครับเขาจะบอกไว้เรียบร้อยนะครับมันจะมีเครื่องหมายถูกนะครับแล้วก็คุณสมบัติถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะครับอันนี้ก็คือ คุณสมบัติ ถูกเกณฑ์เข้าหมดนะครับ และทีนี้ ถ้าเงินเข้านะครับเขาจะมีติ๊กไว้ที่เข้าที่ธกส ได้เงิน เข้าบัญชีเลขที่ท้ายอย่างนี้เมื่อวันที่อะไรเขาจะบอกหมดเลยนะครับครับหาก ท่านสามารถตรวจสอบเงินในบัญชีได้ภายในเจ็ดวันนับ แต่วันที่ธนาคารแจ้งการโอนเงิน หากไม่พบการโอนดังกล่าว กรุณาติดต่อธนาคารเขาบอกว่าตอนนี้นะครับธกสได้โอนเงินเข้าบัญชี เลขที่นี้นะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าเก้านะครับ ถ้าเกิดว่า เราไปตรวจสอบแล้วเงินมันไม่เข้าก็ต้องรีบนะครับ ครับท่านผู้ใดที่ที่ยังไม่เข้านะครับแต่ว่ามันขึ้นแบบนี้นะครับสถานะแบบนี้นะครับท่านก็ต้องรีบติดต่อธนาคารด่วนเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเงินมันจะมีปัญหานะครับ ท่านอาจจะ ไม่ได้รับเงินหรือว่าเกิดการผิดพลาดได้นะครับต้องรีบไปตรวจสอบนะครับแต่กรณีนี้นะครับ มันขึ้นเครื่องหมายถูกทั้งสามอันนะครับ ลงทะเบียนวันที่อะไรนะครับ คุณสมบัติถูกต้องนะครับธกสได้เงินเข้าบัญชีเมื่อไหร่ยังไงครับแค่นี้ก็แสดงว่า ครบถ้วนสมบูรณ์ทีนี้ก็ไปกดตังค์ได้เลยนะครับสำหรับ สำหรับท่านที่เช็คแล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับก็ไปกดตังค์ได้ครับถ้าไม่เข้าก็ ก็ท่านก็ติดต่อที่ธนาคารของท่านได้เลยนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูอีกเคสหนึ่งครับกรณีที่ว่า เงิน ยังไม่เข้านะครับแต่คุณสมบัติถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกเลขใหม่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้กรอก เลขนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่ว่ายัง เงินไม่เข้านะครับ อ่าว่ามันเป็นแบบไหนนะครับอ่าผมก็ได้ลองกรอกไปนะครับอันนี้คือเลขบัตรนะครับ นะครับที่ว่ายังมันยังไม่เข้านะครับ ผมกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมบังไว้เฉยนะครับแล้วก็เราก็กดค้นหานะครับ อ่าอันนี้นะครับ เงินมันยังไม่เข้านะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับลงทะเบียนนะครับที่ธกสนะครับอันนี้ผ่านนะครับคุณสมบัติถูกต้องผ่านนะครับ กรณีนี้ เจ้าของบัตรนะครับ ไปเปิดบัญชีนะครับ อาจจะช้าไปนะครับ ครับ แต่ลายลายตะกี้นะครับ คือว่าเขามีบัญชีอยู่แล้วนะครับเขาเดินบัญชีอยู่แล้วครับ มันก็จะเข้าบัญชีของเขาเลยทันทีนะครับ เพราะว่า บัญชีเจ้าตะกี้ครับที่ฝากตรวจสอบคือ คือมันมีอยู่แล้วนะครับ คือเขาอยู่กับธกสอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยเข้าเร็วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ อันนี้ไม่มีบัญชีนะครับ หรือว่าบัญชีไม่เดินนะครับ ไปเปิดใหม่นะครับ ก็ประมาณสักราวๆอาทิตย์นะครับ ได้ยินเขาบอกอย่างนี้ครับ มันก็เลยยังไม่เข้านะครับ อ่าหากเงินยังไม่ได้รับการโอนเงิน อาจเกิดจากไม่มีบัญชีกับทางธนาคาร หรือเกิดจากปัญหาอื่นก็ให้รีบติดต่อธนาคารนะครับ แต่กรณีนี้นะครับ ผมเคยโทรโทรถามนะครับ ว่าทำไมเงินที่ ช่วยเหลือ ผู้มีรายได้น้อยนะครับ ที่ว่าเขาเปิดบัญชีแล้วทำไมไม่เข้า เจ้าที่เขาบอกว่า ตอนนี้นะครับ ทางธกสครับกำลังทยอยนะครับ โอนเข้านะครับ หรือว่า ค่อยๆโอนเข้าเพราะคนมันเยอะนะครับท่านที่ลงทะเบียนไว้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ลองโทรไปเช็คได้ครับ แต่ผมโทรไปแล้วนะครับอ่าลองเช็คดูถามดูนะครับเขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับว่า อ่า บัญชีนะครับของญาติท่านนะครับ อ่ามันกำลัง รอนะครับการโอนนะครับ เงินจากรัฐบาลนะครับเขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ให้คนเฒ่าคนแก่นะครับ รอไปก่อนนะครับนะครับ นะครับ แต่ก็ดีนะครับ ช่วงนี้นี่เลขที่บัญชีแล้วก็เลขบัตรนี่โหจำจำกันอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนี่ ก็เอามาให้ตรวจสอบกันนี่ถือ ถือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จดเลขกันมานี่โอ้ญาติแม่พี่น้องนะครับ มาหมดเลยนะครับ นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ มาให้ตรวจครับ ครับก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับนะครับทำให้ ประชาชนจำเลข ประจำตัวได้ขึ้นมาเยอะเลยครับบางคนนี่ตรวจวันละสี่ห้ารอบนะครับกดมือถือดูตลอดนะครับ เข้าหรือยังเข้าหรือยังทุกห้านาทีครับ กดดูนะครับ มันคงไม่เข้าเร็วขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ คือเคสที่สองนะครับ ก็คือ ตังยังไม่เข้านะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีก็รีบไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเงินจะไม่เข้าบัญชีท่านนะครับ มันจะช้าได้นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปก็ มาให้ดูนะครับ การ ลงทะเบียนนะครับ ผู้มีรายได้น้อยนะครับ ที่ว่ากับรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ